สาวร้อยเอ็ดสวัสดีจ้า พ่อบ้านลาวมาสอนให้ฟังว่า เมียเจ้าคือเฮ็ดปลาแดกบองแซ่บแท้ลูกพี่ เฮ็ดปลาแดกบองมาฝากแหน่เด้อ สิซื้อดอกพะนะ ก็เลยได้ความเพิ่นนั่นล่ะจ้า ก็เลยว่ามื้อนี้สิเฮ็ดปลาแดกบองจักหน่อย เฮ็ดเที่ยวหนึ่งนี่ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดน้อยๆ เด้จ้า เฮ็ดหลายๆ คั่วบักพริกจนเต็มกระทะพู้นล่ะจ้า แต่ว่าบัดพอเฮ็ดแล้วตักออกมาก็ได้บ่หลายจักกระปุกเด้จ้า เพราะว่าเฮาเน้นเครื่องหลายๆ เนาะ คันเครื่องหลายๆ มันก็สิแซ่บสิหอมเนาะจ้า เว้าแล้วก็ไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยเนาะจ้า ก็ไปปอกหอมกระเทียมหมดแล้วได้ครึ่งกะละมัง โอ้ย กะละมังน้อยดอกจ้า บ่แม่นกะละมังใหญ่ ก็เน้นข่าจักหน่อยเนาะจ้า การเฮ็ดปลาแดกบองนี่คันเฮาใส่ข่าหลายมันก็สิหอมข่านำเนาะ ตะไคร้ก็ใส่จักหน่อย แล้วก็ใบบักกูดจ้า ที่เน้นๆ ก็คือหอมกับกระเทียมนี่หลายๆ เครื่องมันสิได้หอมจ้า เวลาเฮ็ดออกมาเครื่องมันก็สิกลบกลิ่นปลาร้าของเฮาเนาะ กลิ่นปลาร้าเฮาก็สิบ่ได้โดดแฮง เอาก็สับข่าสับข่าไปเลยจ้ะ สับมุ่นๆ เวลาไปคั่ว เวลาไปปั่นมันสิได้ง่าย หลังจากเตรียมเครื่องแล้วก็มาดังไฟเนาะจ้ะ ดังเตาถ่านบ้านเฮานี่แหละจ้ะ เวลาคั่วมันสิได้หอม ดังไฟไว้ให้ไฟมันแดงจักหน่อย เฮาก็จั่งสิค้างกระทะเนาะจ้ะ เอา เฮามาดังไฟก่อน ถ้าไฟแดงก่อนจ้ะ นี่ลมสิแฮงๆ จักหน่อย เห็นทางอื่นเพิ่นว่าฝนตกเด้ แต่ทางบ้านก็บ่ตกดอกจ้ะ ก็ตกหว่าง 3 เม็ดนั่นล่ะ แต่ว่าบ่ได้ว่าความเย็นปานใด แต่ว่าก็ถือว่าอากาศใช้ได้อยู่จ้ะ ก็ถ้าพุ้นล่ะจ้ะ ถ้าถ่านเฮาแดงแล้วเฮาก็ค้างกระทะไปเลยจ้ะ เอา ฮ้อนห่วยๆ แล้วจ้ะ เอา เฮาก็ลงเครื่องของเฮาไปเลย คั่วไปเรื่อยๆ จ้ะ คั่วให้มันหอมๆ แต่ว่าอย่าคั่วไฟแฮงหลายจ้ะ คั่วไฟกลางๆ ไปนี่ล่ะ คั่วไปเรื่อยๆ มันสิได้เครื่องบ่ไหม้แฮง แต่ว่าคั่วไปคั่วมาก็สิไหม้ๆ จักหน่อยอยู่เด้อจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ความหอมมันได้อยู่ เอาคั่วเลยจ้ะ ถ้าเครื่องเฮามันสุกพุ้นล่ะ คั่วไปจนสุกพุ้นล่ะ พอเครื่องใกล้สุกแล้ว สาวร้อยเอ็ดก็จั่งสิลงใบบักกูดกับพริกแห้งเนาะจ้ะ เพราะว่าอันนี้มันไหม้เร็ว อันถอนก็เลยต้องลงตอนท้าย พอคั่วเสร็จแล้วพุ้นล่ะ เฮาก็จั่งไปปรุงเครื่อง สาวร้อยเอ็ดสิบ่ตำเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าสิใช้เครื่องปั่นเอา เพราะว่ามันหลายเนาะ มันตำบ่ไหว ปั่นเครื่องมันก็สิเร็วกว่ากันเนาะจ้ะ เอาคั่วไปเลยจ้า คั่วจนให้มันสุกมันหอมพุ้นล่ะ หลังจากคั่วเสร็จแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปลงเครื่องแล้วจ้ะ ก็ไปปั่นให้มันละเอียดจนเบิดกระทะนี่ล่ะจ้ะ ปั่นแล้วเฮาก็จั่งสิมาปรุงเครื่อง การปรุงเครื่องนี่ก็บ่ได้ใส่หยังดอกจ้ะ ก็ใส่แต่ผงชูรสกับน้ำตาลน่ะจ้ะ เน้นอย่าให้มันเค็มโดดแฮง ซิมเอารสชาติที่เจ้าของมักว่าแซ่บว่านัวแบบใด อันนั้นก็คือแซ่บแล้วล่ะจ้า พวกน่ะเอาไปใส่เครื่องปั่นเนาะ เอาไปปั่นพุ้นแล้วพุ้นล่ะ นี่ก็มาเป็นวิธีขั้นตอนการปรุง อันนี้ก็สิใส่ต่อนจักหน่อยเนาะจ้ะ บางคนมักต่อน บางคนมักปั่นละเอียด ก็ผสมกันนำ ปั่นนำกับใส่ตัวต่อนนำ ปรุงรสชาติว่าแซ่บแล้ว นัวแล้วพุ้นล่ะ ก็ไปลงกระปุก ก็ไว้ถ้ากินจ้ะ กินได้ อยากกินยามใดก็มากินยามนั้น ปลาแดกบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ กินยามใดก็แซ่บคือเก่า มาเด้อจ้าเด้อ มากินปลาแดกบองนำกับสาวร้อยเอ็ดจ้า